กลับเข้าสู่ช่วงเฮงเป็นหนึ่งกับซินแสเป็นหนึ่งที่จะมาอัปเดตเรื่องราวของศาสตร์แห่งตัวเลข วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรไปติดตามกับซินแสได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับซินแสเป็นหนึ่งกับช่วงเฮงเป็นหนึ่งค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาพูดเรื่องของศาสตร์ตัวเลขกับเบอร์โทรศัพท์ที่ลงท้ายด้วยเลขใดจะเกิดเรื่องราวดีๆนะคะ สำหรับเลขโทรศัพท์ที่ลงท้ายด้วยเลขใดในเดือนมีนาคมนะคะจะมีเกณฑ์รวยเสน่ห์ค่ะแปลว่าจะมีอะไรที่ทำให้คุณมีเสน่ห์มีคนนิยมชมชอบหรือสำหรับคนโสดอาจจะมีความรักในครั้งนี้ได้นะคะหรือใครหลายคนที่โหยหาความรักทุกสิ่งอย่างจะกลับเข้ามาและสำหรับใครก็ตามนะคะอาจจะทะเลาะวิวาทอาจจะงอนกันไปกับคู่รักก็ดีหรืองอนกับเพื่อนก็ดีช่วงจังหวะนี้นะคะตลอดเดือนมีนาอาจจะทำให้ทุกอย่างกลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะดังนั้นสองเลขสุดท้ายของเบอร์โทรศัพท์ค่ะที่จะโชคดีนะคะรวยเสน่ห์และมีเอ่อเขาเรียกเสน่ห์ที่ดีนะคะในประจำเดือนมีนาได้แก่ศูนย์และศูนย์ค่ะเลขศูนย์คือเลขของความเคลื่อนไหวที่ดีนะคะเขาบอกคนโดยส่วนใหญ่ที่ไม่มีเลขศูนย์ในเบอร์โทรศัพท์ชีวิตจะนิ่งและนิ่งมากนะคะดังนั้นเนี่ยเลขศูนย์มีประโยชน์คือความเคลื่อนไหวที่ดีใครก็ตามค่ะที่อยากจะหาเบอร์ดีๆนะคะแนะนำไปที่ศูนย์ True Move H ค่ะกับเบอร์เป็นหนึ่งนะคะอาจารย์เป็นคนคัดสรรเบอร์ดีๆค่ะนะคะเอาละค่ะศาสตร์ของอาจารย์มีพุทธคุณเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมานะตนค่ะ